ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งยายไผ่เราตากปลาครับยายไผ่เสือบักกะแลงได้ปลาเบาทีบมากครับ ได้ปลาเบาทีบมา แดดดีครับมื้อมื้อนี้แดดดีอากาศดีครับ มาเบิ่ง เราตากปลาครับพี่น้องว่าเราสิได้หลายบ่ฝีมือของเราครับมาเบิ่งครับ ยายไผ่เฮ็ดหยังครับ
ตากปลา ตากปลาขาวกับปลาขะแยงสวัสดีค่ะ
มึงพี่น้องเราใส่สุดเซ็กซี่ให้เด้
พี่น้องบ้านเมืองโอ้ยบ่ได้ทัดใส่เสื้อผ้ายากแต่น้ำปลาพี่น้องเอ้ย ตากปลาตากตากปลาก่อนตากปลาซิวปลาขาวปลากดปลาขะแยง
มึงครับปลาเรากองจูนพูนเลยครับ
ตากปลาแห้งเอาไว้ไปขายให้พี่น้องกิน มาเด้อมาส้ม <laughs> เขามาส้มเด้อพี่น้อง
โอ้เราเฮ็ดแบบงามเลยครับพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดปาน
เด็ดงามๆไปตากกันแห้ง ได้แดดเดียว ก็เอาไปขาย ลูกหลานได้มา บ่าวทีมโคกดอนบก ได้ปลาขาวกับปลาอันขะแยงมาให้
แบบงามเลยพี่น้อง
ยายเฮ็ดตากแดด ให้ยายไผ่เสือบักกะแรงขาดนี่ล่ะเจ้าเก่า เฮ็ดอยู่นี่ เสื้อผ้ากับบ่ทันได้นุ่งยากหลายข้าแต่แซ็กซี่อยู่ตื่นมา นี่
เบิ่งวิธีการตากของเพิ่นครับ ปลาขาวหน่อยแดดเดียวครับพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่
ปลาขะแยงก็มีเด้อค่ะมีแต่ปลาขะแยงงามๆนี่ ปลาขะแยงนั่น อันนี้ก็ปลากดหน่อย <laughs>
แบบงามครับโอ้ลายปลาขะแยงคืองามแต่พี่น้องเบิ่งครับ แบบงามครับปลาขะแยงตัวนี้
นี่ มักเกลือมักปลาโอ้ยมักอันไอ้น้ำปลาผงชูรสอย่างงามเลยรสดีบ่มีเค็ม
โอ้สูตรมักคนบอกเลยครับพี่น้อง
มักไว้ มักไว้สองชั่วโมงเด้อค่ะจังเอามาตาก
ยายไผ่บอกสูตรมักแล้วครับพี่น้องมักปลาเรา
อืมเฮ็ดให้นัวแซ่บซะก่อนหมักจักชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งจังเอามาตากมันจังเข้าเนื้อเข้าขี้งมันจังแซ่บพี่น้อง มันจังบ่เค็ม ซีมบางน้ำมันพร้อม
มื้อวานเราก็ได้ไปวัดครับมื้อวานสังฆทานอยู่วัดเราก็ได้ปลาแห้งม้วนนี่แหละครับ
บ้านสังฆทานบ้านเจ้าของก็ได้ปลานี่ล่ะไป ตอนอันพี่น้องใส่จังหันจังเพน อืม แล้วล่ะค่ะสิเขาเมื่อในบ้าน หาเวียกแนวใหม่ก่อนสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า บ๊ายบาย <laughs> โอ้ยเสือปากกระแรงขาด <laughs> เอาแผงเลย
ไปแล้วครับยายไผ่เฮา เราตากปลาแล้วเราฮ้อนแดดครับ มื้อนี้แดดดีครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเด้อครับ เขามาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่บ่าวทีม ยายไผ่เสือบักกะแลงขาดครับอยู่ นำกันแค่สามคนเท่านี้แล้วครับ อยู่นำกันแค่สามชีวิตหากินปูกินปลา ได้มากกับยายไผ่แล้วครับเป็นผู้เฮ็ดผู้ตาก เป็นผู้เฮ็ดผู้ตากให้ บ่าวทีมให้บ่าวไก่ครับ บ่าวทีมกับบ่าวไก่ก็เป็นผู้ไปหายายไผ่ก็เป็นผู้เฮ็ดอยู่เถียงอยู่เรือนอยู่ซานแล้วก็มาตากไว้ ตากไว้แน่แล้วแล้วก็ได้แดดหนึ่งงามๆแล้วก็ไปขายตามประสาผู้เฒ่าเนาะครับ เหลือกินเฮาก็ขาย เฮาก็หาอยู่ประจำครับบ่าวไก่ครับบ่าวทีมหาประจำครับ โอ้แบบงามเด้อครับพี่น้อง โอ้อยากให้พี่อยากให้น้องกินเด้คันมันอยู่ไกลนี่บ่าว ไก่สิยายผู้ละถุงละถุงให้พี่น้องไปทอดกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำเด้อพี่น้องบ่าวไก่จังสิได้ มีกำลังใจไปหา ปูหาปลาให้พี่น้องเบิ่ง ฝนบ่ได้ตกครับคันฝนตกแล้วจังสิพาพี่น้องไปหาย่อสะดุ้ง ฝากพี่ฝากน้องไว้นำเด้อครับ บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะเนาะครับเนาะ คนแหล่ๆดำๆ ฝากไว้นำอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนำแน่เด้อครับสวัสดีครับ